แม่ผมโกหกทั้งชีวิตทำไมแม่ต้องโกหกผม สันเล่าเรื่องแม่ในห้องเรียน แม่บอกว่าโอนค่าเทอมแล้วสรุปยังไม่โอน แม่บอกเค้กวันเกิดทำเอง แต่กล่อง SNK โผล่มา แม่บอกพ่อผมตาย ผมไม่เคยเห็นศพด้วยซ้ำแม่ยืนกวาดบ้านลื่นล้มเองแล้วตะโกน
ไอ้ซัน มาเตะขาแม่ทำไม
ผมหันมามอง แม่ ผมอยู่หน้าบ้าน
โอ๊ย ขอโทษจ้ะ ลืมไป
แล้วหัวเราะเองคนเดียว มีงี้ด้วย เฮ้อ แม่พูด
พรุ่งนี้มีคนจะมาหาเรานะลูก
ผมพูดสวนทันที พ่อกลับมาหรือไง แม่หน้าเจือนเหมือนอึ้งอึ้งแล้วหันหลังไปเงียบๆ ชายแปลกหน้าคนหนึ่งยืนหน้าบ้าน แม่พูดกับแทน
เขามาส่งเงินค่าเรียนให้ลูก
ผมตอบทันควัน อ้าว พ่อผมตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ แม่พูดอ้อมๆ
จริงๆ เขาไม่ได้ตาย แต่เขาเคยบอกว่าถ้าเลิกเหล้าได้จะกลับมา
ผมขึ้นเสียงใส่แม่ แล้วแน่ก็หกผมตั้ง 13 ปีเนี่ยนะ ครูพีทพูดกับผมหลังเรียนพิเศษ
แม่เธอไม่ได้โกหกเพราะสนุกหรอก แม่โกหกเพราะความจริงมันเจ็บกว่ามาก
ผมนั่งเงียบพูดอะไรไม่ออกเลย ผมแอบเห็นแม่ไปซื้อข้าวกล่องให้ผู้ชายคนนั้นทุกวัน ชายคนนั้นนั่งกินข้าวคนเดียวในบ้านร้าง ผมเริ่มสังเกตว่าเขาเหมือนพ่อในรูปเก่าๆ แม่ยื่นข้าวให้ชายคนนั้นแล้วไม่พูดอะไร เขารับมาเงียบๆ แล้วยกมือไหว้แม่ด้วยน้ำตา ผมยืนดูจากมุมไกล ไม่ถาม ไม่พูด แค่ยืนดู ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเรื่องที่ผมเจอด้วยนะครับ แม่เดินเข้ามาหาผมแล้วยิ้มแบบเศร้าๆ แม่พูดเบาๆ
แม่แค่ไม่อยากให้ลูกเกลียดพ่อ
ผมตอบ แต่แม่กำลังทำให้ผมเกลียดแน่แทน ผมนั่งอยู่หน้าบ้าน พ่อเดินผ่านมาไม่หันมามอง ผมพูดเบาๆ ถ้าแม่ไม่โกหก ผมอาจไม่โตมาขนาดนี้ กล้องแผ่นขึ้น แม่แอบยืนยิ้มอยู่ข้างหลัง ไม่พูดอะไร แม่บางคนไม่ได้พูดความจริงทั้งหมด ไม่ใช่เพราะอยากจะโกหก แต่เพราะเขารู้ว่าลูกยังไม่พร้อมจะรับมัน